เอาล่ะท่านผู้ชมได้ข่าวมาว่าเมื่อวานนี้นะฮะคนสร้างเนี่ยเขาได้ทำการ rework โหมด easy ใหม่นะซึ่งก็น่าสนใจมากเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันนะฮะวันนี้ผมเอาเซตที่แบบค่อนข้างที่จะมือใหม่แบบ 300% มาเลยนะฮะมาดูกันว่าโหมด easy เนี่ย rework มาแล้วมันจะกลายเป็นโหมด easy จริงๆหรือเปล่า ก็ไปกันนะฮะเอาจริงผมไม่ควรเอาดีเจมานะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่า <laughs> คุณก็รู้ โอเคก็พอเริ่มมานะฮะมันให้ตังค์เรามาแค่600นะซึ่งก็ถือว่า sad มากเลย แล้วก็ต้องรอต่อไประหว่างนี้วางฟาร์มสักอันหนึ่งก็ได้มั้งให้มันคืนกำไรนิดนึง ข้ามเงินพอหรือเปล่า ว้าวไม่พอ ฉันไม่น่าวางฟาร์มเลย เอาละ Militant เราลงมาแล้วนะฮะจังหวะนี้ซึ่งทุกอย่างก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่คุมได้นะ ถือว่าสมกับความเป็นโหมด easy อยู่ว่าแต่ซอมบี้เขาแบบจะปรับให้มันมาช้าลงไหมหรือว่าแบบมันจะมาเหมือนเดิม เอ๊ะหรือว่ามันแค่ rework บอสผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมเห็นคนเขาเล่นกันแล้วเขาเล่นแบบเล่นกันทั้งตาเลยอะ่ะ ผมก็คิดว่าแบบมันน่าจะ rework ทั้งหมดเลยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดมัน rework แค่บอสนะฮะคุณก็สามารถข้ามได้เลยนะ เพราะว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรพิเศษไปนอกจากการเล่นแบบนี้เลยนะ อ๋อดูเหมือนว่าเขาจะไม่เปลี่ยนนะฮะ ก็คือ wave 5เนี่ย มีตัวแท้งของมันแล้วนะ ว้าว เลเวล14ก็พอๆกับโหมด Molten ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด แต่น่าจะไม่ต้องอัพมั้ง น่าจะได้อยู่อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะฮะเขามีการปรับรางวัลในการผ่านแต่ละโหมดด้วยก็คือ ตอนนี้นะฮะไอโหมด Molten เนี่ยมันจะตกไปเหลือเพียงแค่ 400 บาทเท่านั้นนะในการผ่านรอบหนึ่งแล้วก็ Fallen เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 1,000 เลย ซึ่งก็ถือว่าทำให้โหมด Fallen มันน่าเล่นมากกว่าเดิมนะฮะ เอาจริงผมไม่น่าจะต้องใช้ฟาร์มนะ เพราะว่า มันไม่น่าจะมีผลมากขนาดนั้นมั้ง คือแบบสแปมตัวไปเลยน่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อแล้วก็เวลาบอสมานะฮะจะมีหลอดเลือดขึ้นมานะ ใช่ไหมถ้าเกิดผมจะไม่ผิดคือมันปกติมันจะไม่มี คือผมเล่นโหมด Molten เนี่ยมันก็ไม่มีนะฮะ แต่ว่ารอบนี้มีนะ แล้วก็มาตอน wave 7ด้วยสวยงามมาก จัดการมัน Militant Militant เราไหวอยู่แล้ว ตัวที่ OP ที่สุดในเกม จังหวะนี้ลองจาก Electro Shocker แต่ก็ไม่น่าจะประมาทได้นะ เพราะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ย wave 9จะมา 2 ตัวใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวนะ wave 8มา 2 ตัว oh my god easy จริงด้วยนะชม rework มาก็ยัง easy อยู่เหมือนเดิม ผมนี่ต้องรีบวางตัวใหม่ไปเลย อะไรเนี่ย ว้าว easy จริงๆ แล้วก็ตอนนี้เราแบบทำฟาร์มหมดแล้วนะสำหรับ8ฟาร์มเวล3เอาแค่เวล3พอนะฮะ สูตรเดิมนะ เพราะว่าเราแบบคืนกำไรไม่ทันหรอกถ้าเกิดจะอัพเป็นแบบเวลตันนะ ก็มาจังหวะนี้ Militant 2ตัว vs บอส เดี๋ยวนะ360 easy ผมละปวด head จริงๆ และนี่อะไรเนี่ย <laughs> ตัว โอ้ ตัวเกาะ เลือด60เกาะ50เบรกเกอร์มาอีกโอ้โห ถ้าเกิดคุณแบบเป็นผู้เล่นใหม่แล้วหลงมาจริงนะฮะคุณตายเลยนะ <laughs> คือ easy จริงๆอ่ะ easy ของแบบ TDS style เอาล่ะถึงเวลาสำหรับนางเอกแล้วนะฮะมิกูนะ skin สุดแพงของเรามาช่วยกันหน่อย เดี๋ยวทำการปรับเป็นเงินแล้วก็ขอเงิน ว่าแต่ทำไมตัวชาโดว์มันใหญ่แปลกๆ เลือด30โอเค เห็นแล้วหนักใจเหลือเกินสำหรับ <laughs> โหมดนี้มันจะมีสักวันไหมเนี่ยที่ผมแบบรู้สึกว่า easy มัน easy จริงเนี่ยเอาละก็ดีเจของเราใกล้จะเต็มแล้วรออีกสักครู่หนึ่ง เอาจริงผมเห็นฝรั่งเขาเล่นนะเขาใช้ไอตัวป้อมปืนที่ผมเคยรีวิวไปในคลิปที่แล้วอ่ะมันง่ายมากเลยถ้าเกิดเล่นในโหมด easy นะฮะแต่ว่าผมไม่เอามาไงผมอยากจะแบบจำลองการเป็นผู้เล่นใหม่ผมอยากรู้ว่ามันจะ pain มากแค่ไหนแล้วก็นี่แหละช็อกเลยเจอแบบเจออีหยังไม่รู้ เอาละแล้วก็ slow boss มา wave 16นะฮะเหมือนเดิมใช่ไหมก็คือมาเร็วเหมือนเดิม Militant 2ตัวเอาอยู่ถ้าจำไม่ผิดอะนะ โอเคไหว ก็เพื่อไม่ให้คลิปมันน่าเบื่อเกินไปนะฮะเมื่อกี้ commander พูดอะไรนะ เขาบอกว่ามันจะมีแบบบอส hidden มาเหรอเดี๋ยวนะ wave 17เนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดมันมา wave 20ไม่ใช่เหรอคือคนสร้างไม่คิดจะแบบทำให้มันง่ายขึ้นเลยใช่ไหม <laughs> นั่นไงมาจริงด้วยคือ ว้าว โหมด easy โหมดสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆเลยอ่ะเอาละอัพไปแล้วก็กลับเป็นสายสีเขียวขอตังค์หน่อย แล้วก็หลังจากนี้นะฮะจะเป็นแบบ การ spam Militant สุดเมามันนะเป็นอะไรที่เมามันมากๆผมบอกเลยก็เมื่อกี้ผมพูดค้างไว้ใช่ไหมก็เพื่อไม่คลิปที่มันน่าเบื่อเกินไปนะฮะผมจะขอแบบ spoil คลิปหน้านะคลิปหน้าอาจจะมาวันเสาร์นี้นะฮะหรือไม่ก็วันจันทร์นะแต่คงมาวันเสาร์แหละก็คือเมื่อวานนี้นะครับผมทำการซื้ออุปกรณ์หนึ่งนะที่สุดยอดมากๆเลยแล้วผมก็จะทำการรีวิวในนั่นแหละสักวันหนึ่งที่ผมบอกเมื่อกี้ซึ่งมันก็เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างแบบแปลกใหม่มากเลยนะแล้วก็ค่อนข้างจะน่าสงสัยมากนะครับผมจะซื้อมาทำไมนะแต่ก็ประมาณนั้นนะฮะเป็นการ spoil เล็กน้อยเอาแล้วก็บอส Grave Digger นะฮะโดน buff เลือดมาด้วยนะคือปกติ Grave Digger เนี่ยจะมีเลือดประมาณ 15,000 นะฮะแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็น 20,000 นะก็คือแบบโหดขึ้นพอสมควรแล้วก็มี skill ใหม่ด้วยซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะว่ามันเป็น skill อะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในตอนจบของคลิปนี้ โอ้แล้วก็ wave 22นะฮะมีแบบตัวเกาะเวอร์ชัน big มานะคือแบบเลือด120เกาะ50ว้าวแล้วก็มี Necromancer ตัวใหญ่ด้วย Necromancer ตัวใหญ่เลือด600ว้าว ฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ commander พูดอะไรอ่ะ oh my god Grave Digger มาแล้ว wave 25เนี่ยนะ โอเค music มาเลยจังหวะนี้ นี่ มาแล้วนะครับ เพลงแบบ เพลงเดิมใช่ไหม เพลงในตำนาน เอาละมาขอขายฟาร์มสักครู่หนึ่ง ไม่ต้องขายแล้ว ผมแบบสับดีเจสายแดงเลย แล้วก็ไปนะฮะ สู้ไปเลย oh my god มีการกระทืบเท้าด้วยโคตรเท่อะกระทืบเท้าแบบทันทีเลยอะไม่ใช่ค่อยๆกระทืบ เท่มาก โอ้ดูหน้าตาเขาเด็หน้าตายังแบบยังหล่อ นี่ มาแล้วนะฮะ มีการขุดด้วย ขุดอะไร oh my god ขุดหิน stun ได้ เอาละสู้กันต่อ ยิงก็ไปทหาร มี skill อะไรต่ออีกพี่ มีไม้เด็ดอะไรอีก ไม้เด็ด ขอไม้เด็ดหน่อย สัก skill หนึ่ง สมัยก่อนพี่ spam skill เก่งมากเลยนะ พี่สแปมหน่อย โอเค หินเหมือนเดิม แล้วก็อาเฮือโอ้แอนิเมชันโคตรเท่อะมีการแบบโอ้ไม่นะฉันแบบใกล้จะถึงทางออกแล้ว แล้วก็เรียบร้อยนะฮะ ได้มา 250 มันดูไม่ค่อยคุ้มนะ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้เป็นแบบการเล่นโหมด easy ใน patch ใหม่นะฮะ ก็ถือว่าบอสเท่ดีนะ แล้วก็ skill เนี่ยก็ถือว่าแบบค่อนข้างหล่อเท่ขึ้นมากๆ แต่เรื่องของความยากแล้วก็ความคุ้มค่านะฮะ ขอบอกเลยว่าไม่ต่างจากเดิมแม้แต่นิดเดียวเลยนะ คือแบบเผลอๆจะยากกว่าด้วยมั้งเนี่ยผมจำไม่ได้นะว่าไอ้สมัยก่อนเนี่ยมันมีซอมบี้ตัวใหญ่มาด้วยแล้วมีมันมีตัวใหญ่มาอีก แต่ก็ประมาณนั้นสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ เป็นการไปเล่นให้ดูสำหรับคนที่แบบเห็นอัปเดตแต่ว่าขี้เกียจมาเล่นนะฮะเพราะว่าโหมด easy เนี่ยมันไม่ค่อยจะสนุกสักเท่าไหร่นะ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดชมเนี่ยมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะฮะก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้แล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปที่ผม spoil เมื่อกี้ด้วย